บ้านสวนศิริ Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาชมดอกไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ ของบ้านสวนศิรินะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นไม้กระแสมาแรงนะคะ ของปี64เลยทีเดียวนะคะ ปี64 65นะคะ ปีที่แล้วก็ยัง สวยนะคะ ปี66นะคะ ค่าตัวค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ ก็ เราจะบอกว่าแอดมินก็ ลงทุนไปนะคะ ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ด้วยที่ว่าเขา เริ่มฮิตแล้วก็เป็นไม้กระแสนะคะช่วงที่เป็นโควิด นะคะ บ้านสวนก็มีนะคะ ตรงนี้จะเป็น หน่อจากการแยกต้นไปแล้วนะคะ ก็สวยค่ะ จะมีกอใหญ่อยู่ที่กระถางมังกรอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่แอดมินไม่ได้พาไปนะคะ ก็เลยยกมาให้ชมคร่าวๆนะคะ วันนี้ก็นะคะเปิด เรื่องใหม่นะคะแอดมินจะพามาในแนวทางของฮานอยค่ะ วันนี้ นะคะ ฮานอยวันนี้นะคะ ก็ แอดมินตามภาษาแอดมินนะคะ ก็ด้วยความที่ตัวเองก็ ชอบตัวเลขนะคะ สังเกตมาหลายวันแล้วเนาะ ก็เมื่อวานอย่างฮานอยนะคะ ของเมื่อวานออก อะไรนะ462กับ38เนาะ วันนี้นะบ้านสวนก็เลยอยากจะ มา แนะนำเป็นแนวทางนะคะคิด เองได้เองนะคะ เพราะว่าตามหลักของแอดมินเองนะคะที่ให้เลขอยู่แล้วนะคะ ก็ชอบ นะคะ วันนี้วันที่26นะคะ26ธันวานะคะ2567นะคะ ตามความคิดแอดมินนะคะ ของเมื่อวานมันออก462 38นะคะ ถ้าตัวนี้ถ้ามาประมาณนี้แอดมินก็คิดว่ามันน่าจะมา1กับ5นะคะ ใครชอบ รูดนะคะ ก็รูด1กับ5ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวที่ ตัดมานะคะ แยกมาแล้วแอดมินอยากให้เป็น14นะคะ เลข15เลขเจาะนะคะ แล้วก็16นะคะ แล้วก็54 55นะคะ แล้วก็56ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะของเมื่อวานนะคะ ตัวนี้ออกเมื่อวานออกไปแล้วเมื่อวานนะคะ เลขวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ให้เป็น14 15นะคะ16 54 55แล้วก็56นะคะ ก็ประจำงวดวันนี้นะคะ ของฮานอยนะคะฮานอยปกติที่ออก18นะคะ ปิดรับ18นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ออกผลประมาณ18 40 นาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เบื้องต้นนะคะแอดมินก็อาจเป็นเรื่องแรกนะคะที่มาให้นะคะ เป็นแนวทางผู้ชมนะคะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้า ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะคะ แล้วถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ เดี๋ยวจะหัดทำคลิปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยนะคะ รวยๆนะคะ ถูกรางวัลกันทุกคนนะคะ วันนี้เองแอดมินเองก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ตอนนี้บ้านแอดมินนะคะสวนแอดมินเองตรงนี้ก็ ถูกค่ะ ต้นค่ะถัง4 นิ้วก็จะอยู่ประมาณ 250 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ทักสอบถามได้นะคะ ก็ต้นประมาณนี้เลยนะคะ 250 นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจัดส่งให้นะคะ รวมส่งแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ